นี่ตั้งแต่ยุคโบราณแล้วเนี่ย
เก่าแล้วนี่
เอา เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไรวะ
เป็นอะไรของมันวะ มันคงจะตื่นตระหนก
วิ่งไปแล้ว
ตื่นมามันก็
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านของไอ้เมฆนะครับ ก็คือ วันนี้ลุงสามนะครับแอบตามรอย
อีปอบ
ปอบสรุปแล้วมันเป็นปอบทุกคนทุกคนจำกันได้ไหมที่ผมเดินทางไปที่ บ้าน หญิงป่านะครับ มันมีผู้ชายคนหนึ่ง หลังค่อมผมเป็นสีขาว หุ่นนี้ค่อนข้างที่จะกำยำเลย สรุปแล้วมันเป็นปอบ ไปสิงร่างคนอื่นเขา
ใช่มันหาล่างไปมั่วเลย
แล้ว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 วันนี้ที่มันตามผมมาก็คือมันจะเอาร่างผมไปเป็นทาสมัน แล้วทีนี้เนี่ยโชคดีว่ามีคนเนี่ยเฝ้ากระต๊อบอยู่เขาเหมือนกับว่าเขา อ่าทำจิตแล้วเขารู้ว่ามีคนเนี่ยแอบตามผมมาทีนี้เขาก็เลยเล่นงานซึ่ง ลุงสามแอบตามไอ้ปอบตัวนี้มันมา
ข้าสมดูอยู่นานแล้ว
มันมันอยู่ไหนนะลุง
นี่ไง บ้านเก่าไอ้เสือเมฆนี่แหละ
บ้านของไอ้เมฆก็คือมันแอบอยู่ที่บ้านนี้
มันหาเปลี่ยนร่างไปทั่วเดือนละร่างเลยนะ
มันช่วงนี้ร่างเก่าของมันเริ่มจะ
เน่าเปื่อย
เน่าเปื่อยจะใช้ไม่ได้แล้ว
มันไม่ค่อยได้กินคนไง
อืมอืมมันก็เลยต้องหาร่างอื่นมาสิงเอาล่ะเดี๋ยวเดินทางไปดูกันด้านในนู้นไปครับ ลงลงลง ลุงสาม
มันจะมีคนอยู่นะ
ลงนั่งก่อน
ลองสุ่มๆมองๆดูก่อน
เออสมองก่อนเพื่อมันมีหลายคน เออลง มีหรือเปล่าลุง ด้านไหน ลุงได้ยินเสียงอะไรปะ
ข้าได้ยินเสียงอยู่
ในบ้านอะ
นั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงร้อง
เผื่อมันมีหลายคนลุงแอบก่อนปะ โอ้เดี๋ยวนี้บ้านเมฆสร้างถึงขนาดนี้แล้วเหรอ
ใช่แล้วไม่ได้มานานสร้างใหม่เลย
มีคนมาสร้างแทนนะดิ ไอ้ลุงมันมีคนร้อง
หรือเปล่า
ลุง มันมีคนร้อง ได้ยินปะทุกคนได้ยินไหม เสียงร้อง
มันกำลังบาดเจ็บอยู่นะ
แล้วลุง เอาไหม มึงจบ เอามึงจบ เดี๋ยวลุงสามเขาบอก เขาจะทำพิธีกรรมนะครับทุกคน แล้วทุกคน มันเอาสั้นมันเอาสั้น เดี๋ยวลุงต้องทำพิธีกรรมตรงนี้กันก่อนเห็นไหม ว่าแล้ว โชคดีนะที่มีคนเฝ้าบ้าน หญิงบ้านป่านะครับช่วยผมเอาไว้นะท่านเทพารักษ์นะครับ เฮ้ย ดูในบ้านนี่มันแขวนอะไรไม่รู้อะลุง นั่นละนั่นละ เจอเปล่าทุกคน ไม้แกะสลักอะไรไม่รู้อะเหมือนเป็นตาของนกฮูกอะ
มันกำลังบาดเจ็บอยู่ มันโดนอะไรมาก็ไม่รู้
ถ้าเป็นตัวเดียวกันน่าจะโดนท่านเทพารักษ์เล่นงาน
ใช่ไหม
ใช่ลุง
นี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวลุง ข้างในมันแขวนอะไรนะ เป็นรูปอะไรอะ
มันเป็นไม้สลักอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไม้สลัก
ใช่แล้ว สลักเป็นชนเผ่าอะไรนี่แหละ
ไปดูไหมลุง เข้าไปดูกันดีกว่า
นี่ไง
ป๊อบ
ไอ้ป๊อบ มึง มึงไปโดนอะไรมาวะ
บาดเจ็บด้วยมึง
ทำไมมึงหนาวสั่นแบบนี้
ออกมาดิ วันนี้ใครใครใช้มึงแอบตามกูมา
ปอบผมขาวนี่ ทิ้งร่างคนใหม่แล้ว
มันสิงร่างคน ต่อวันกี่ครั้งก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้ปอบกูให้มึงออกมา
ไอ้ปอบ มึงไม่ได้ยินหรือไงวะ ถ้ามึงไม่ออกมากูจะขึ้นไปลากคอมึงลงไป
ลุง ผมใช้หนังสติ๊กยิงได้ไหม
ลองดูมันจะเป็นอาคม
ไม่ออกมาใช่ไหม ไม่ออกมาใช่ไหม ออกมา
เอ็งไม่อยากเจ็บตัวไปมากกว่านี้ เอ็งจงออกมา
เอาเลยลุงเอาให้หนักเลย
เองแล้วนะ
วันหนึ่งมึงไล่สิ่งล่างพวกไปทั่วเลยนะมึง
เอ็งไปกินใครมาวะ นี่เอ็งไปเอาล่างใครสิงมา
แล้วไม้แกะสลักพวกนี้มันไปเอามาจากไหนอะลุง
เอ็งเอาไม้นี่มาจากไหน บอก มึงบอกกูมาสิไอ้ไม้นึงเอามาจากไหน
เฮ้ยมันร้องมันไม่สนใจลุงเลยเว้ย ลุง สงสัยมันไม่ออกมาลุง ต้องไล่ต้องจัดการมันได้สิ่งนี้แล้วแหละ เฮ้ยออกมาไหม
ออกมาหรือเปล่า ฮะ ลุกขึ้นมา จะแทงใส่แตกเลย ข้าชักจะไม่ไหวแล้วนะ มึงไปเอาหลังใครมา ฮะ มึงจะตายได้ไงวะ ฮะ ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมาเยอะแล้วมึง ขอให้ผ่านเยี่ยผ่านเยอะ
ไอ้ปอบมึงอย่า
เหมือนจะมีอะไรสถิตอยู่ด้วย
ลุง
อย่ายุ่งกับน้ำฟานทำไม
ล้างไปข้างในดีกว่ามั้งลุง
มึงจะทำไม
ลุงมันไม่ออกมาเราลากไปข้างในดีกว่ามั้งลุงในบ้านไหม
ฮะ ลุกขึ้นมา
พูดยากพูดเย็นไว้ไอ้นี่
ออกไป
เอาเลยลุง ถ้าลุงไม่เอาผมเอาแทนละ ผมทนมันไม่ไหวละ คือมันหลายครั้งหลายคราวเกินละ ทนไม่ไหวละ
ตัดคอมันทิ้งเลยไหม
ลุง มันสิงร่างคนอื่นอยู่อะดิ ไอ้ร่างที่โดนสิงก็เรียบร้อยดิ
เหมือนมันกำลังกินภายในไง มันกำลังกัดกินภายในหลังนี้
ลุงผมมีตะกรุดลุงอยู่อะ หรือว่าเรา
ลองไปใส่ดูเพื่อมันจะออก
ลุงเอาธูปเอาอะไรไหมล่ะ
ถ้าเราไม่รีบทำเพราะว่าใส่ในท้องมันหมดแน่ๆ
ลุงจะช่วยไหมล่ะ
เราจะต้องช่วย
ช่วยไหมล่ะช่วยเลยนะลุงนะ
ข้าขอเทียนด้วย
มันจะทูบอ่ะดิ
เราจะต้องรีบทำพิธี ไม่งั้นมันจะกัดกินไส้ไปตลอดมันสิงร่างใครเนี่ย จะไม่เหลืออะไรเลย
เอาเถอะลุง ทำอะไรก็ต้องทำแล้วแหละเพราะว่า ดูแล้ว ถ้าไม่ทำเราก็ ดูทรงแล้วร่างที่โดนสิงนี่น่าจะ หมด
เอ็งมีไฟแช็กหรือเปล่า
ทั้งเนื้อทั้งตัวแน่ มีครับลุง ต้องจัดการแล้วแหละ
อืม
เกาะกำทำเข็นไว้เยอะไอ้นี่ ต้องรอดูว่ามันจะสิงร่างใครอ่ะลุง
อืมเดี๋ยวพี่จะไล่เอาจากร่างนี้ก่อน
เอาร่างเนี่ยให้เสร็จก่อนทุกคนตอนเนี้ย ไม่รู้มันสิงร่างใครเขาบ้าง
ออกไปแล้ว เดี๋ยวรอสักพักมันก็ตื่นเองไอ้นี่ แต่ร่างกายมันไม่ค่อยไหวแล้วนะ
อืม
มันโดนกินไส้ติ่งไปแล้ว จะต้องรีบไปหาพาหาหมอก่อน
อืมหมอจะช่วยได้เหรอลุงหมอผีเหรอ
ไม่เป็นไรไส้ติ่งมันแตกเฉยๆ ต้องรีบพาไปหาหมอ ดีนะที่มันเพิ่งสิงร่าง
หมอสมุนไพรในป่านะลุง
ใช่แล้ว
อ่า ถ้าหมอสมุนไพรในป่านี่น่าจะรักษาได้นะทุกคน คนพวกนี้เขาจะมีทั้งสมุนไพรแล้วก็มี
รอสักสองสามนาทีเดี๋ยวมันก็ฟื้นเอง
วิชาอาคมติดตัวไปบ้างนะครับ
ขอดูหน้าหน่อยสิ เด็กหมู่บ้านไหนวะ
อืม ร่างคนแก่นะเนี่ย
ตามันจิ้มลิ้มดีนี่วะ แต่ผมขาวไปหน่อย
จิ้มลิ้มที่ไหนล่ะลุงแก่ขนาดนี้
เออรอสักสองสามนาทีเดี๋ยวมันก็ฟื้นเอง
จะฟื้นอีกแล้ว
ฟื้นแต่มันจะปวดท้องมากเลยนะ
อ่า อ่าทุกคน
รอดูก่อน
อืมอืม
แล้วไอ้รูปปั้นเนี่ยข้าสงสัยจริงๆ
รูปปั้นนกฮูกไง
เหมือนจะมีคนสถิตอยู่นะ นี่ตั้งแต่ยุคโบราณแล้วเนี่ย
เก่าแล้วดิ
เอาแล้ว
เก่ากึกเลย แล้วเราจะตามล่ามันที่ไหนดีอะลุงไม่รู้มันไปสิงร่างใครเขาบ้าง
นี่แหละข้ากำลังตามล่ามันอยู่
แล้วเราจะรู้หรอว่ามันจะไปสิงร่างใครเขา
ไม่เจอร่างจริงของมันสักทีเลย
ร่างจริงของมันก็คือเมียไอ้เสือเมฆอะเหรอ
อืมใช่แล้ว ร่างนั้นมันแก่มากแล้วมันเลยหาสิ่งร่างอื่น บวกกันมันไม่ได้กินเนื้อคนกินไส้คน
ผมว่าไอ้ร่างนั้นนี่น่าจะอยู่ไม่นานแล้วนะ ดูแล้วอะ
เดี๋ยวมันกินหมาแมวชาวบ้านด้วย หมาแมวใครหายก็ระวังด้วยนะ
อืม แน่นอนแหละ
ลุง ลุง
ตื่นหรือยังอะ
เป็นไงบ้างลุง อีท่าดีกาไม่กันนั่นแหละ ลุงเจ็บอยู่ที่ท้องหรือเปล่า ลุงรู้ ลุง
เหมือนตื่นแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูเขาก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ตื่นแล้วเหรอลุง
ลุงเปล่าเป็นอะไรมา นี่ลุงไม่รู้ตัวเลยเลย ปอบมันสิงร่างลุงไง
เป็นไรวะ
เป็นอะไรของมันวะ มันคงจะตื่นตระหนก
วิ่งไปแล้ว
ตื่นมามันก็อยู่ในสถานที่นี้มันคงตกใจ
เฮ้ยลุงไปไหน
ลุง อย่าเพิ่งไป
วิ่งไปแล้วลุง
ลุงแกน่าจะตกใจ
วิ่งฟับไปเลย
ลุงอยู่ที่นั่น
เอาไงดีอะลุงสาว
เอาใจที่ไม่เจอร่างจริงของมัน ขากับขามันยังไม่ได้
อืม
มันจะต้องแอบร่างจริงมันไว้ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ
อืมอืมอืม ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
ลุงกลับไปเนี่ยข้าว่าถ้าจะไม่รอดนะ
ลุงว่ารอดไหม
ถ้าไม่รีบรักษาข้าว่าไม่รอดนะ น่าจะนกตนกตกใจมากตื่นมาอยู่บ้านใครก็ไม่รู้
อืม
โดนปอบสิงร่างก็ยังไม่รู้ตัวเลยแต่แกเอ้ย
น่าจะไม่รู้จริงแหละดูแล้ว งุนงงอ่ะแกตื่นมาลุงสามเมื่อกี้ งุนงงแล้วก็
สักวันหนึ่งเราจะต้องมาล้อมจับมัน เผาบ้านมันทิ้งเลย
ไม่รู้มันเป็นใครอะดิลุงมันไปไล่สิ่งทั่วเลยไอเนี้ยจับยากมากตัวเนี้ยอวิชา จับยากยิ่งกว่าเสือเมฆอีก
มันเล่นของด้วยบวกกับมันเป็นปอบ
เราไปจับมั่วก็ไม่ได้มันก็คงไม่ยอมรับหรอกว่ามันเป็นปอบ โอเค เดี๋ยวเอายังไงต่อค่อยมาอัปเดตให้ดูแล้วกันทุกคน โอเคครับ